คุณผู้ชมกลับมาพบกับออฟฟี่นะครับในรายการพีอาร์ตี้ครับรายการที่พาคุณผู้ชมไปเปิดตาได้เห็นเคล็ดลับตอบที่คุณอยากรู้นะครับจากเหล่าดาราและเหล่าเซเลบิตี้ชื่อดังครับซึ่งวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาบุกบ้านการแสดงละครเวทีโกหลังมังเดอะมิวสิควอลักนี้คือนิรันธ์นะครับเป็นละครที่เคยโด่งดังในยุคซิตี้เมื่อ60ปีที่แล้วนะครับและตอนนี้เขาได้ขุดมาทําเป็นละครเวทีครับจะโกจะสร้างแซ่บขนาดไหนเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราไปเร่ยกน้ำย่อยกับละครเวทีเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock rock five, 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock rock 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock rock, rock. We're gonna rock around the clock, guys <coughs> Play a great song, join me on we gonna have some I want to die with moon cooly fight got to until you do. I thought it's not all the dog we know the name but do the to tell you the me. When I was just a little girl. กี้เขาแบบว่าเรียกคำย่อยแสดงไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับเรามาถามความรู้สึกของนักแสดงดีกว่าที่มาแสดงละครวีทีเรื่องนี้นะครับมิวสิกกับพี่ลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับกับบทบาทกับโก้ลังบ้างครับสนุกเนาะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าคือตัวที่ลุงเล่นเนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่ามีสีสันมากดูจากการแต่งตัวครับนะฮะครับก็เหมือนกันนะมีสีสันเหมือนกันฮะลองเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ว่าจะมีอยู่แบบ คู่เดียวเลยมั้งที่เป็นแจนๆขึ้นมาครับผมคือมันคือมันเหมือนอารมณ์มันแบบจิกโกออกแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยปริมอนท้นหน่อยๆยังไม่บ้านนอกยังไม่บ้นอกปริมอนท้นหน่อยๆต้องโชว์ท่าเต้นใช่ครับโอ้โหแบบตีดแบบมากเลยครับผมเห็นเรื่องนี้ต้องแย่งกันจีบแบบอย่างนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ ก็คือมันเป็นเหมือนกับว่านุมๆมก็คือจะลุมตอมนางเอกก็คือที่ปุยไฟอารมณ์ลุมตอมมันเหมือนอะไรสักอย่างไม่ใช่อื่คฮาวคนแบบลุมแบบว่าลุมจีบลุมแย่งกันอย่างแจ๊กเนี่ยเขาก็จีบมาต้องแต่แบบต้องแต่ว oui> ัยรุ่นแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็แฮวแล้วก็มาคู่กับ ถูกใช่คือคือเราเนี่ยเราตะวันเราตะวันเราเนี่ยประเภทเอาใครก็ได้ขอให้หล่นมาสักคนเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือใครที่เข้ามาจีบรถเนี้ยอย่างน้องมิวเนี่ยเขาก็จะเข้ามาจีบรถด้วยยเงี้ยเราก็จะแบบใครก็ได้อ่ะเออขอให้ได้มาอะไรประมาณนี้เรื่องมันก็จะแบบออกแนวมันๆเลยค่ะมีเพลงเราก็จะออกแนวเต้นกันสนุกสนานเนี่ยนะใช่แล้วพี่รุงมีวิธีแบบมาใจไงให้มิวสิกแบบมันหลงแบบเต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนี่ยังไม่มั่นใจเลยว่ามาใจได้หรือเปล่าเออตั้งแต่แรกเลคือจริงๆแล้ว จะมองว่าคู่กันเลยก็มันไใช่มันเป็นสไตกันคือจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่คู่กันแต่ว่าคือแบบในเรื่องอ่ะเหมือนกับมันเป็นเหมือนสีสันมากกว่านะให้แบบอันนี้แบบวิ่งแบบวิ่งไล่กันเลยนยครับประมาณนั้นมากกว่าแบบเราไปจีบนางเอกแล้วอันนี้จะเป็นเพื่อนนางเอกที่คอยมากั้นกั้นเราอะไรเงี้ยก็เลยว่าแก้งเราเป็นชอบเราจะเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้นว่าลงเอยยังไงอช่วยฝากถึงละครีทเรื่องนี้นยครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้นี่นะคะถ้าอย่างแบบวัยผู้ใหญ่ก็จะรเรียกได้ว่าถูกอ,อกถูกใจเนาะเพราะว่าเพลงในหลายๆเพลงเนี่ยยังในยุคนี้ก็ยังเป็นแบบมีเชื้อเสียงอยู่นะพวกแบบคิ้วปิดคิ้วปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปใช่แล้วก็แต่ถ้าสมมุติแบบอยากเป็นวัยรุ่นอย่างพวกเราอย่างนี้ซึ่งอย่างเนี้ยวัยนี้ไม่ทันค่ะฟังแต่เพลงหมอนลำนะคะเกิดก็ฟังก็โอ้มันก็เป็นอีกแบบนึงแบบชุดอย่างเงี้ยจะไปหาใส่ตามท้องถนนก็ไม่ได้ถูกต้องนะได้ก็แล้วแตเอาแกใส่ได้ไงแต่ฉันนี่ไปนี่แบบแปลกเลย เียก็จะสนุกสนานครับก็เล่น7รอบเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันที่2ถึง11นะครับก็ซื้อบัตรได้ที่ไททิเกตเมเจอร์หรือว่าโทรมาที่เฉลิมกรุงนีก็ได้ครับผมสวัสดีครัับสสวดีค่ะวันนี้มาแบบว่าลมกแบบว่าซิตี้เลยพี่เกดกับแจ๊คครับเป็นไงบ้างแบบโอ้เปลื้มมากอยู่กับหนุ่มหล่อแล้วสูงโย่งเลยแต่พี่มีเกดไหมแบบเออมาเล่นมาต้องมาเล่นเข้าขากอะไรอย่างนี้ด้วยพี่ต้าเก่งนะครับเก่งเก่งอยู่แล้วครับเล่นแบบแป๊บเดียวนิดแบบ รู้เรื่องหรอครับอืมพี่เกศต้องร้องเพลง,งด้วยโอ้โหเขาแอบ,บปิดเสียงไมเกดหน <laughs> ูไม่ต้องร้องพี่พี่ไม่ต้อง,องร้องค่ะเหมือนกับว่ามามา,อ,มาออกลีลาการสแสดง ก็ครอแจ็คละครเป็นยังไงบ้างกับละครเวทีเรื่องนี้ก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีใจที่ได้มาเล่นเพราะว่าผมก็ชอบเพลงอยู่แล้วชอบร้องเพลงแล้วก็เป็นเพลงยุคที่ผมเป็นแฟนเดอะบิทเทิลด้วออะไรเงี้ยก็เลยแบบอยู่ในยุคนี้อยู่แล้วก็ฟังฟังมาบ้างครับบางเพลงรู้จักบางเพลงไม่รู้จักแต่ว่าคือชอบเพราะว่าได้มาร้องเพลงยุคนี้เพลงยุคนี้มันอมตะครับหลายหลายคนแบบว่าจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเพลงนี้มากๆแบบยังไงพวกเด็กสมัยใหม่เนี่ยเรามีวิธีจะบอกยังไงให้แบบว่ามาเชิญชมหรือว่ามาดูละครเวทีเรื่องนี้พี่เก ก็อยากให้มาฟังยุคเออยุคซิตี้เนี่ยมันเ,เหมือนกับเราย้อนอดีตกลับไปฟังรุ่นพอ่อรุ่นแม่รนอะไรแบบ เพลงมันไพเราะจริงๆมันเรียบง่ายแต่มันไพเราะฟังแล้วเหมือนเรามานั่งฟังสุนทรียะงามๆตะนอะูจริงๆค่ะ,ะเรื่องการแต่งกายอย่างนี้ชอบไหมครับกับทบทบบบดีแล้วก็การแต่งกายแบบนี้คือถ้าแต่ง <c oughs> ออกไปเดินได้นี่ก็แต่งแล้วครับกลัว <c oughs> ว่าออกไปแล้วจะโดนคนหาว่าคือก็ดีนะครับแต่ว่ามันเ <c oughs> ท่ดีครับ <c oughs> อเท่ดีเท่ดีไอเห็นเขาบอกว่านี่มันเป็นแบบโกหลังวังถ้าเป็นยุคเรานี่จะเป็นโกที่ไหนโกหลังบ้านโก๋หลังบ้าน ก็อ,อยู่หลังบ้านไม่กล้าไปไหนะโดนกระคือหลังพารากอนได้มา <laughs> ช่วงนี้เขาเดินพารากอนกันนะใช่เชิญชวนให้คนมาชมละครเวทีนะครับค่ะก็อยากให้เด็กๆหรือว่ายิ่งรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เกิดทันยูซิตี้ยิ่งมาเสพแบบ ความสุขไปเต็มๆแน่ๆฟินแน่ๆค่ะฟินาเล่ <c oughs> ครับ <laughs> <c oughs> ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะครับแล้วก็วัยรุ่นนะครับอยากให้ทุกคนมาลองฟังดนตรียุค60ดูนะครับผมว่าดนตรียุคนี้มันมีมีมนต์เสน่ห์แล้วก็เป็นอมตะนะครับมันก็เป็นรากเง้าของดนตรีที่ <c oughs> มาถึงทุกวันนี้ครับคือมันก็เป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นแก่นของดนตรีครับยังไงก็อยากให้มาฟังกันครับ เค่ะเราก็อยู่กับนางเอกตลอดคอเวิร์ตเรื่องโกลาหลกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้พี่ลุงมาแบบเป็นดอกทานาลดอกทานวันที่พี่พามาแบบยังไงครับอันนี้กับคอนเซ็ปชุดในครั้งนี้คอนเซ็ปชุดในวันนี้นะคะก็สดใสค่ะสดใสสดใสนะคะตอนนี้เป็นนางเอกฉบับวัยเด็กร้อนแรงให้จนเป็นคุณย่าโรสใส่สีแดงไงตอนเด็กแล้วก็สดใสนิดนึงประมาณนี้ค่ะทำบัตรเป็นยังไงบ้างครับสำหรับละครเวทีเรื่องนี้เพราะว่าเคยทําเป็นหนังมาก่อน ก็สําหรับเรื่องนี้นะคะโรสวัยสาวเขาจะเป็นคนที่สดใสสนุกสนานคือเล่นเป็นคนสวยอ่ะมันเป็นอะไรที่กุ้มใจมากเพราะว่าถ้าเราสวยไม่จริงมันจะน่าอายมากเดินมาคือแบบว่าสี่แยกนี่รถชนกันได้เลยนะคะเพราะว่าหลบมาเขามองโรสไงเขาก็แย่งแย่งแย่งแยกันมองอะไรอย่างนี้ก็เป็นวัยนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนยุคนั้นโรสเขาก็จะเป็นสาวสะพังใครเห็นก็แจีบอะไรอย่างงี้ค่ะก็เป็นคนสนุก เจอใครก็อยากคบเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่านมหนุ่มลุมตอมตลอดเลยนะน้ใช่หนุ่มลุมตอมตอมตลอดเหมือนแมงวันตอมอาหารเลยนะคะคือครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เขาอยากจะสื่อว่า การที่เราจะเลือกมีความรักสักครั้งหนึ่งเนี่ยเราเลือกจากอะไรมองจากอะไรบ้างการที่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบหลายๆคนมันเหมือนทาให้เราได้เห็นว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงแล้วในที่สุดแล้วเราเลือกคนแบบไหนมาเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้มากกว่าเป็นไงบ้างคะต้องเข้าขากันไหมด้วยแล้วแบบว่าสนิทกันอยู่แล้วด้วยก็โอเคค่ะก็ช่วยเหลือกันจริงๆก็มันมันก็ไม่มีการเกรงหรือเขินอายอะไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยความที่รู้จักกันเวลาทํางานมันก็จะง่ายไงมันเหมือนว่าเฮ้ยเวลามีแล้วมูดีเราก็กล้าพูดเขาอกก็บ อะไรเงี้ยค่ะมันมันก็ทำงานค่อนข้างง่ายเรื่องนี้อาจจะไม่มีอย่างที่ทุกคนต้องการจะเห็นนะฮะไม่มีเลิฟซีนค่ะเพราะมันเป็นมันเป็นยุคสมัยนั้นเขาก็ยังมีการแบบว่านะมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบว่าการแสดงออกค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนยุคสมัยนั้นเขาก็จะเก็บอาการแหมแค่จูงมือกันก็แย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขินจะแย่อยู่แล้วแล้วพูดถึงโกหลังวังจะนึกถึงอะไรเป็นสิ่งแรกครับโกหลังวังในความรู้สึกของฝ้ายนี่ฟ้า่จะนึกถึงเรื่องของเพลงแล้วก็เสื้อผ้า คือเราจะรู้สึกว่าเพลงสมัยนั้นจะเป็นกลิ่นอายที่มันชัดเจนซึ่งมันมีวิวัฒนาการจนถึงยุคนี้มันมีความต่างกันมากซึ่งมันทําให้เราเหมือนได้ย้อนกลับไปแล้วฟก็รู้สึกชอบเพลงสมัยนั้นด้วยแล้วก็ในเรื่องของเสื้อผ้านี่ค่ะสมัยนี้ไม่มีใครแต่งแบบนี้นะคะถ้าแต่งอย่างนี้ไปเดินพารากอนก็อาจจะมีคนมองได้ก็เด่นนะก็เด่นนะแล้วอย่าลืมมาดูนะครับละครเวทีกอลหลังวังนี้ขอบคุณพี่ฟามากครับขอบคุณครับ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเอะเักจากโกลังวังนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาในยูซิตี้ทันทันแทนอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับถึงถึงเออเป็นยังไงบ้างกับบทบาทโกลังวังครับก็อันนี้เป็นเป็นบทที่ท้าทายเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่เราเล่นเป็นเด็กเนิร์ด เด็กเนิร์ดแล้วก็ใส่แว่นใส่แว่นใช่ใส่แว่นไม่ค่อยมั่นใจที่จะจีบสาวนะครับแต่คือ,อชอบเขามานานแล้วจนวันหนึ่งบอกว่าเราเราบอกว่ารวบรวมความกล้าเนี่ยครแล้วก็เข้าไปบุกจีบร้บองเพลงให้ฟังเนี่ยต้องรอดูเป็นไงชอบจนถึงชีวิตจริงเลยเนาะอ <c oughs> ่๋ <c oughs> เอเหรแอแล้วเป็นยังไงบ้างต้องมาเข้าขาหารือว่าแบบเข้าคู่กับปุ๋ยฝ้ายจริงๆแล้วเรื่องเรื่องของแบบว่าความแข็งเค้นคงไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่เรื่องของกลัวว่ามันจะเล่นแล้วแบบว่าสนุกเกินเกินไปเงี้ยครับบอกว่าบอกว่ากันเองเกินอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องต พยายามเล่นแล้วนึนกจินตนาการว่าเราเป็นคนที่แบบว่ากล้ากลากลัวมีความบึดอัดที่จะบอกว่าพูดอะไรแสดงความรักออกไปนี่นะครับต้องพยายามเล่นให้รู้สึกให้ได้จะใหญ่ออนคนจะไม่เข,เข้าใจแบบเพลงยุคนี้อะไรเงี้ยไมไครับจะฝากบอกเด็กๆเราชนรุ่นใหม่นะคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยยิ่งสมัยนีย้คือมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือลองมาศึกษาดูเพลงพวกนี้ให้มากขึ้นแล้วกันผมว่า คือคนที่เขาคิดเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดมาดีดีมากคือเขามีการเรียบเรียงเรื่องราวมีเรื่องของแบบว่าคําร้องสไตล์การร้องหรือว่าดนตรีทุกอย่างเนี่ยคือมันดูลุ่มลึกคือผมผมพูดได้ว่าแบบว่ามันฟังแล้วแบบเฮ้ยมันลื่นเลงนะอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคือบอกว่าพอเรามันดูความหมายแล้วเนี่ยคือเขาเขาคิดเยอะจริงๆแล้วยิ่งยิ่งฟังแล้วแบบมันเป็นเพลงที่แบบว่าฟังได้เรื่อย แบบว่ายกตัวอย่างเช่นแบบเพลงเพลงของเอลวิสอย่างเงี้ยครับใช่ครับเพลงของริชาร์ดคลิฟเอ้คลิฟริชาร์ดอย่างเงี้ยครับหรือว่าเรื่องหรือเพลงแบบ end of the world อย่างเงี้ยที่มีในนี้ครับดีมากๆฝากละครเวทีเรื่องโกลธงวังเดอะบิสซิคอลนะครับซึ่งเป็นมิวสิคอลแนวยุค60ครั้งแรกนะครับผมเพราะว่าเพลงเพลงทั้งหลายเนี่ยเราเอามาจากยุคนั้นจริงๆแล้วเราจำลองฉากทุกอย่างเนี่ยในยุคสมัยนั้นเลยยุควังบูรพาแบบดังๆเป็นย่านฮิตเหมือนสยามสมัยนี้เลยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคืออยากให้มาดดูกกกกัันนเเเยยอะๆลลพพงงแแ้ว็สที่ ร้องเพลงนักร้องเก่งๆเยอะมากเลยครับครูอ้วนพี่จิ๊บวสุพี่พานภาดาน้องพลอยมายดอลฝ้ายแม็กแม็กไม่น so. um ับก็ได้ครับหรือว่าหรือว่าแจ็คมิวสิกอะไรอย่างเงี้ยตาม เรียกตำด้อยนะคะใครที่จะอยากย้อนยุคไปในยุคซิตี้นะคะก็มาชมละครเวทีโกรหลังวังเดอะมิวสิคว์รักนี้คืนนี้รันได้นะครับแล้วคุณก็จะย้อนยุคไปนะครับก็มาชมกันได้ที่ศาลาเฉลิม궁ครับแต่ก่อนที่จะลากันไปนะคะเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเลยนะครับจย่างธนิจพันธ์บำรุงหิวหน้าโมโคเซ่ครับจุดเช่นนอนกันไรฟุริเซเล่และสุดท้ายอย่าลืมติดตามชมออฟฟี่ในรายการยัยไอจีด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ